สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันใต้มหาสมุทรเลย
ใต้มหาสมุทรนะคะมีน้อง
<laughs> พามาดู Dolphin นั่นเองนะฮะ
โลมานะคะหวักว่ายในน้ำเต็มไปห่
ใช
มดเลยนะคะ เราอยู่กันที่ไหนคะพี่เกดเอาจริงๆแล้วค่ะ
เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
ก็เรามีการเปิดตัวตั้งแต่เมื่อวันที่หกเนาะ
อ่างานเปิดตัวอะไรคะพี่เกด
แล้วก็เปิดราคาทุกคนคึกคักมากเลยว่าเอ้ย
คึกคักมาก
Dolphin ของเราเนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะ เราเปิดตัวกันกี่รุ่นครับน้องแบม
ตอนนี้นะคะ เปิดตัวไปเมื่อวานวันแรกนะคะ อยู่ที่สองรุ่นด้วยกันค่ะรุ่นแรกนะคะ
ครับ ครับผม
รุ่น Standard ค่ะ วิ่งได้
Standard
สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรนะคะ ราคาเปิดตัวนะคะ
อืม
อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพี่เกต
โอ้โหเลขสวยมากเลยครับ
เลขสวยมากค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นตัวท็อปค่ะรุ่น
นะ ครับ
รุ่น เอ็กซ์ เท็น นะคะ
ครับ
ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะเป็นรุ่น
อืม อันนี้เกินคาด เพราะตอนแรกพี่คิดว่าอาจจะแปดเก้าเก้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ อ่าแบมคิดว่าประมาณ แปดเจ็ดเก้า
เออ
ค่ะพี่เกต
พอออกมาแปดกลางๆก็ถือว่าเฮ้ยใช้ได้นะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราจะพาลูกค้ามาชมว่าระหว่างสองรุ่นนี้มันมี option อะไรที่มันแตกต่าง
อืม
แล้วก็
ค่ะ
เราควรซื้อรุ่นไหนดี ซึ่งอันเนี้ยเราไม่อาจตัดสินใจให้ลูกค้าได้ถูกไหม
ได้เลย ใช่ค่ะ ลูกค้าต้องลองเปรียบเทียบ compare เองนะคะ
ใช่ครับ
ว่าใช้รถประมาณไหนนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็วิ่งระยะทางเท่าไหร่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวแบมพาไปดูอันแรกก่อนเลยตัว Standard ค่ะ
ไปดูตัวไหนดี Standard นั่นเอง Standard Range
Standard ก่อนนะคะ
แต่สีเขาสวยน่ารักมากเลยนะ
สีน่ารัก
สีพาสเทลอ่ะ สวยทุกสีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัว Standard นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะมีสีม่วงค่ะ
สีสีครับ
สีชมพูนะคะ แล้วก็สีเทา แล้วก็สีครีมค่ะพี่เกด
อืม สีสี
นะคะ ค่ะ
ซึ่งสีภายในก็จะไม่เหมือนกับสีภายนอกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องค่ะ
อาจจะมีคล้องจองกัน พอคร่าวๆไหมเอาอันนี้เป็นสีม่วงภายในเป็นสีอะไรครับ
ใช่ สีม่วงภายในเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลออกเทาค่ะ
อ่า ออกเบจนะ
ใช่ค่ะ
บอร์ด ภายในก็จะเป็นตัดกันประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยครับเขาจะทำแบบน่ารักน่ารักนะที่จับ
เป็นขี้ปลา
ลำโพงเวลาเอ่อไม่คาด belt เขาก็จะมีเสียงบุ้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 ง เหมือนเหมือนจมน้ำอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะเสียงเตือนนะคะต้องคาด
เออเอาสิ
belt ทุก ตำแหน่งนะคะ ในส่วนของตัวรถค่ะก็
นะ
อุ้ยมีคนเปิดวิทยุเอาไว้ด้วยนะคะ
เรามาดู เมนูเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ จะเป็นแบบเข้าเกียร์ง่ายๆเลยนะฮะ แต่หลายๆอย่างของเขาเหมือนรุ่นพี่เลยนะ เหมือนออโต้สามเราเลยที่ขายดิบขายดีอะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีหน้าจอเล็กจะประมาณ
ค่ะ
ห้า นิ้ว
อืม
หน้าจอกลางเท่ากันเลย สิบสองจุดแปด
ค่ะ
นิ้วนะครับ แล้วก็ทำงานได้เหมือนกันด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญคือถ้าใครได้สัมผัสออโต้สามแล้วครับ หน้าจอของเขาอ่ะชัดมากกล้องรอบคันชัดแจ๋วเลยนะฮะ
ใช่เลย ตัวนี้ก็หน้าจอเนี่ยฟังก์ชันคล้ายๆกับไม่คล้ายหรอกค่ะเหมือนกันเลยใช่ค่ะ
เหมือนกันเลยเนาะ
แต่ว่า
ใช่
เหมือนจะไม่มีกล้องบันทึกหน้ารถ
อ่าใช่ขาดแค่กล้องบันทึกหน้ารถแค่นั้นเองครับส่วนระบบความปลอดภัยกล้องรอบคันมีให้เหมือนกันเลย
สำหรับตัว ใช่ค่ะนะคะ มีให้หมดนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับตัว Standard เนาะ
อืม
สังเกตภายในนะคะ ให้ลูกค้าจำภายในของตัว Standard ไว้หน่อยนะคะว่าเป็นประมาณไหนเนาะเดี๋ยวมันจะพาไปดูตัว
ครับ อ่า ใช่
เอ็กซ์ เท็น ต่อไปนะคะจะได้ความ
ที่เขาไม่มีก็เนี่ยเนาะ ไม่มี wireless charger ฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ wireless charger ค่ะ
จะเป็นที่วางของได้
ใช่ค่ะแต่ว่ามีมีชาร์จแบบเสียบสายให้นะคะพี่เกต
นั่นเอง ใช่ มีทั้ง Type C Type A เลยนะ
ถูกต้องค่ะ
เอออันนี้ดีมากเลยครับอืม
โอเค
แล้วก็ที่ที่พี่ชอบเลยสำหรับตัว Standard หกแสนกว่า
ค่ะ
แต่ได้ cruise control จนถึงจุดหยุดนิ่งด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่มีที่ไหนทำมาแล้วนะครับ นี่เลยครับมาดูได้เลย
ราคาคุ้มสุด
คุ้มจริงๆครับ ได้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ
ๆค่ะ
แล้วก็ระบบหน้าจอของเขาอะเหมือนรุ่นพี่เราเนาะก็คือ
ใช่ค่ะ ใส่มาเต็มมาค่ะง่ายๆค่ะ
ออปชั่นครบเลย บนรถยุโรป <laughs> มีอะไรอีกครับที่แตกต่างภายในเบาะอาจจะเป็น
<laughs>
manual นะครับ ทั้งคู่หน้าเลยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วน
แล้วก็แจมเนาะ
เอ่อ ใช่ค่ะแล้วก็หลังคา
แล้วเขาจะมีออโต้อยู่แค่ตรงนี้
หลังคาค่ะพี่เก๋
ครับ หลังคาก็จะเป็นหลังคาแบบไม่มี panoramic แล้วกันเนาะหลังคาทึบเลย
ใช่ค่ะ เป็นหลังคาปกติหลังคาทึบค่ะแล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ภายในจะประมาณนี้
มาดูข้างหลังหน่อย พี่จะลองนั่งให้ดู
อืม
มันกว้างมากแม่เจ้า สีมันน่ารักมากเลยนะ
น่ารักน่ารักจริง
เนี่ยครับ ใครบอกว่าเขาเล็กเหลือๆเลยนะครับ ด้านหลังอาจจะเป็น fix นะครับ แต่ว่าเนี่ยหัวเข่าดูดิฮะ หัวเข่าแล้วก็หัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยเหลือๆเลย แล้วก็รถไฟฟ้ามันไม่มีอุโมงค์เกียร์อยู่แล้วนะครับ มันค่อนข้างกว้างนะครับนี่
ๆนั่งสามตำแหน่งก็คือนั่งสบายอะค่ะ
ใช่ นั่งสามตำแหน่งสบายๆเลยที่สำคัญมีตัวนี้ด้วย นี่
ที่พักแขนนะคะมีที่วางแก้วสองตำแหน่งด้วยอ๋อ
มีที่พักแขนครับ แต่ไม่มีที่พักใจ
พี่เก๋มีตรงนี้ด้วยค่ะ
<laughs> ที่วางแก้วตรงนั้นด้วยใช่ไหมครับเผื่อนั่งกันสามคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้างหน้าก็มีอีกสองนะคะวางวางแก้วได้ห้าตำแหน่งเลย
ใช่ครับอ่ะขวดเล็กๆอาจจะมาหยอดตรงข้างๆประตูได้ด้วยนะฮะ
อุ้ยถือว่าให้มาเยอะเลย
เยอะเลยครับ ที่สำคัญคือแถวสองก็มีช่องชาร์จ Type C Type A ให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างครบ อืม นี่ครับสำหรับภายในของเรานะฮะ แล้วก็นี่ฟังก์ชันที่เขามีอันนี้ดีมากๆเลยเวลาเราจะลงรถใช่ไหมครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ตัดผ่านเนี่ย
ค่ะ
เขาเตือนทั้งสี่บานเลยนะครับ
อืม
ว่ามีมอเตอร์ไซค์ตัดผ่านทำให้เราอะลดการอันตรายจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ให้ตั้งแต่ตัว standard มาเลยนะครับ ระบบนี้
ประตูด้านหลังนะคะเขาก็จะเป็นแมนนวลค่ะแต่ว่าเปิดไม่ยากนะคะก็เนี่ยค่ะแบบไม่ได้ใช้แรงเลยพี่เก๋
เบาครับเบามาก
ใช่ค่ะยกไปค่อนข้างจะแบบว่าง่ายเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ที่เก็บของมันปรับได้สามระดับ
ความอเนกประสงค์นะฮะ
ใช่ค่ะเอ้ยสองพูดผิดสองระดับใช่ค่ะก็จะสามารถแบบใช้งานตรงนี้ได้นะคะ
สองระดับ ใช่ ระดับนี้ก็คือจะสามารถปรับระดับเบาะให้มันตรงกันได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยครับ
ให้มันอยู่ในระดับเดียวกับ
เด็กๆก็สามารถนอนได้ครับ ปูนิ่มๆบุนุ่มให้เขานอนได้เลยอันนี้เอาออกได้ครับ
อันนี้เอาออกได้ไหมอ่ะ
เป็นไง เฮ้ย ไม่คิดอะไรนะ
ใช่ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
เอาสิ อันนี้เราพาชมก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยสรุปให้ลูกค้าฟังชัดๆเลยนะว่าสองรุ่นนี้อะไรแตกต่างกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะเบาครับที่สำคัญคือไฟมันสวยมากเลยครับ
สวย
เวลาเขาติดไฟ ไฟท้ายก็จะเป็นเหมือนกันก็คือ แอล อี ดี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยาวทั้งเส้นเลยนะ สวยงามมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าสเปคเมืองจีนจะไม่มีปัดปัด
ใช่ไม่มีอันนี้
ปัดฝนด้านหลัง แต่ประเทศไทยเรามีนะครับเออ
ไม่มี ใช่ค่ะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังสามจุด
สามจุด
นะคะ
แล้วก็มีกล้องให้ด้วย
มีกล้องค่ะกล้องรอบคันมีอยู่แล้วค่ะสำหรับตัว standard นะคะ
ระบบความปลอดภัยครบเลย นะฮะ แล้วก็ล้อของเราเนี่ยครับลายล้อแม็กเขาจะเป็นลายนี้นะ อันนี้สำหรับตัว standard นะ
ค่ะขอบสิบหกใช่ค่ะขอบสิบหก
ล้อขอบสิบหก อืม ใช่ครับ ส่วนตัว เอ็กซ์ เท็น
ขอบสิบเจ็ด
จะเป็นขอบ สิบเจ็ด ครับ ลายแม็กเขาก็จะแตกต่างด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ลายจะเป็นแบบนี้
ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วเราพาไปดูเลยไหม
พาไปดูตัวเอส
อ่า
เท็น เลยค่ะตัวนี้นะคะก็ภายนอกก็เห็นชัดเจนนะคะว่าเขาจะมีทั้งหมดด้วยกันนะคะสี่สีนะคะจะเป็น two-tone ทั้งหมดเลยค่ะในส่วนของตัวนี้นะคะจะเป็นสีเทาดำนะคะแล้วก็จะมีสีขาวเทาค่ะ
นี่ เอ็กซ์เท็น แตกต่าง ครับ ขาวดำ ขาวเทา
สีชมพูเทาแล้วก็สีฟ้าดำค่ะนะคะ
ชมพู อืม
สีฟ้าดำก็จะเป็นฝา ตัวรถนะคะตัว
ครับ
ดำก็จะเป็นหลังคากับฝากระโปรงเหมือนคันนี้เลยนะคะ
อ่า ก็จะให้ลุคที่สปอร์ตขึ้นนั่นเองนะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะแต่ด้านหน้าเขาก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับทั้งตัว
เหมือนกันเลย
Standard แล้วก็ตัว เอ็กซ์ เท็น นั่นเอง ก็คือมีเซ็นเซอร์ให้ มีกล้องรอบคันให้เหมือนกัน นะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่าค่ะพี่เกดว่าเมื่อกี้ที่ถ่ายไว้นะคะกับตัวนี้นะคะต่างกันยังไงด้วย
ได้เลย ไม่ ก่อนจะไปมี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ
มีเอฟ ซี ด้วยนะคะ
อ่า
ตัว standard ก็มีแล้วค่ะพี่เกดใช่ค่ะ
เอออันนี้เจ๋งมากนะครับ ให้มาเหมือนกันเลย นี่เลยครับความต่าง อันนี้เป็นสีที่แตกต่างก็คือคันนี้มันเป็นสีเทาดำถูกไหมครับภายในเขาก็จะเป็นดำเทานั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาจะได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็มีตัว Wireless Charge เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ
ใช่มี charger เข้ามาให้นะครับ
Wireless Charge จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นหลังคาหลังคาจะเป็นหลังคาแก้วค่ะ
ตรงด้านบน ใช่ เป็นหลังคา panoramic ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องกลัวร้อน เพราะว่า
มีม่าน
เราจอดในร่มไม่ใช่
โอ โอเค
<laughs> เรามีม่านนะครับ เนี่ยสามารถปิดได้
ค่ะ
อันนี้เขาเปิดไม่สุดเนาะ นี่ เดี๋ยวจะเปิดหลังคาให้ดู ที่เห็นสีทึบๆชาๆอย่างเงี้ยไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ คือกระจกของเขาอ่ะมันมีการกรองแสงในตัวอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าติดรอบคันแล้วอะครับ ลูกค้าก็ส่วนใหญ่มักจะเลือก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่บ้านเรามันร้อนนะเนาะ จะได้ไม่ร้อนมาก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลยเพราะว่าเรามีม่านอีกชั้นหนึ่งที่คอยปิดมันด้วยนั่นเอง
ค่ะ
นะฮะ ลูกค้าบอกว่าจะร้อนไหมไม่ต้องกลัวร้อนหัวนะครับ หัวไม่ร้อนนะครับ นี่ครับเขามีกระจกทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เปิดก็จะมีไฟติดด้วยนะ ดีมาก ส่วนด้านบนก็จะเป็นทัชสกรีนหมดเลยนะครับ ทั้งไฟนะฮะ อันนี้เราเปิดโหมดโชว์ครับ ไฟมันก็เลยยังโชว์อยู่ แต่เราสามารถ นี่ ได้ แต่หลังคา panoramic ก็ เอาไว้ดูดาวอย่างเดียวนะครับ แต่ไม่สามารถเปิดได้นะ
ดึงดาว
ไว้ดูดาวอย่างเดียวจ้ะ นะ หน้าจอเหมือนกันครับ ความกว้างก็เหมือนกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ข้างหลังก็เหมือนกัน
เดี๋ยว ข้างหลังก็เหมือนกันด้วยนะเออแล้วอะไรล่ะที่มันต่างกันถึงหกแสนหกอ่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกให้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปสรุปให้ลูกค้าดูนะ
ได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับสองรุ่นนี้ฮะ ให้น้องแบมสรุปให้เราฟังแบบชัดๆหน่อยว่าแสนหกที่แตกต่างกันเนี่ยมีอะไรที่ต่างกันบ้าง
ค่ะ สำหรับตัว Dolphin หรือโลมาของเรานะคะตัว
ครับ
Standard แล้วก็ เอ็กซ์ เท็น นะคะสำหรับตัว
อืม
เอ็กซ์ เท็น นะคะ ที่ได้จาก Standard เพิ่มขึ้นมาเลยหนึ่งค่ะมอเตอร์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะแค่เจ็ดสิบกิโลวัตต์เท่านั้นเองค่ะพี่เกต
อืม ครับ เกือบครึ่งนะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เขาจะ เทียบเท่ากับ Atto ทรีเลยสำหรับตัวมอเตอร์นะคะวิ่งได้
อ่าใช่ แทบจะถอดกันมาเลยนะ
ถูกต้องค่ะ ตัวนี้นะคะของ เอ็กซ์ เท็น นะคะจะวิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ โลค่ะ ส่วน Standard นะคะ
ครับ
ด้านขวามือจะวิ่งได้แค่ สี่ร้อยสิบ โลค่ะ
ครับผม
นะคะ แล้วก็ส่วนแตกต่างที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของช่วงล่างด้านหลังค่ะของตัว
อืม
เอ็กซ์ เท็น นะคะเขาจะเป็น
ครับ
multi-link ค่ะพี่เกสส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น
อ่าฮะ
Torsion Beam ใช่ค่ะนะ
Torsion Beam อ่า ซึ่งความนิ่มนวลตัวนี้ก็จะได้เปรียบกว่านั่นเองนะฮะจากสเปคนะ
ใช่ค่ะ
ไปลองทดลองขับกันอีกที
ใช่ค่ะ ส่วนภายในนะคะสำหรับตัว เอ็กซ์ เท็น นะคะเพิ่มขึ้นมานะคะ
ครับ
ก็คือ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าค่ะนะคะพร้อม
อ่าใช่
wireless charge ค่ะแล้วก็เป็นหลังคา
ครับ Panoramic
ใช่ค่ะ แล้วก็ขนาด
อืม
แม็กที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ
อ่าใช่
อีกอย่างหนึ่งค่ะเมื่อกี้ไม่ได้พูดนะคะ
สิบหกกับสิบเจ็ด ครับ
ก็คือเบาะของตัว
อืม
เอ็กซ์ เท็น นะคะเขาสามารถระบายอากาศได้ด้วย
ครับ อ๋อเวลาอารมณ์เสียเนี่ยเขาระบายอากาศไปให้ตัวเองเอาไม่ใช่เหรอ
เป็นเบาะเป่าโลก ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นมันระบายอารมณ์ค่ะ
อ๋อโอเคคนละระบาย
ไม่ใช่ระบายอากาศ ใช่ค่ะ ความแตกต่างก็จะอยู่ที่ ประมาณนี้ค่ะพี่เกตนะคะส่วนตัวของ
อ่าเอาละประมาณนี้
Standard นะคะสรุปเลยนะคะ
ครับ
ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะนะคะ
ครับ
ของน้องจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่สีค่ะ
สีสี
มีสีม่วงค่ะ สีเทา
ครับ
ชมพูนะคะ แล้วก็ครีม
รู้ไหมว่าสีอะไรดีสุด
สีอะไรคะ
สีที่ดีคือสีที่มีในสต็อกนะครับ เช็คสต็อกกับเซลล์ก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ เช็คกระเซลนะคะ
<laughs> จะได้ไม่ต้องรอนานนะฮะ
ส่วนตัว เอ็กซ์ เท็น นะคะพี่เกตตอนนี้นะคะ
อ่า
ราคาเปิดตัวไปเมื่อวานนะคะ อยู่ที่
ครับ
แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อืมครับ
มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ
สีสี
ก็ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นสีของสีเทาสีดำนะคะ
ขาวดำ
สีเทาดำสีชมพูเทานะคะสีขาวเทา
อืม
แล้วก็สีฟ้าดำค่ะ
ครับ อืม ซึ่งทั้งสองรุ่นเนี้ย รีบจับจองนะครับ เพราะว่าสต็อกเราอาจจะมีจำกัดช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่ากระแสตอบรับของน้องค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ดูจากผู้คนที่มาชมที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ขนาดยังตอนแรกยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะยอดจองก็ถือว่าถล่มทลายมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ตอนนี้นะคะ เปิดตัวแล้วค่ะ ยอดจองยังไหลมาเรื่อยๆนะคะ ขอสรุปแพ็กเกจการจองหน่อยค่ะพี่เกตนะตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ อ่าได้ ได้ครับ
จองตอนนี้นะคะก็จะมีส่วนของเลเวลแคร์นะคะ มอบให้ลูกค้านะคะ
ครับ
เช่นนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ พร้อมพรบนะคะ
อืม ครับ
ค่าจดทะเบียนค่ะ แล้วก็ฟรี ฟิล์มแผ่นหน้าจอพร้อมผ้ายางเข้ารูปนะคะ แล้วก็ในส่วนของบริการช่วยเหลือนะคะมีบริการช่วยเหลือนานนานถึง
อืม ครับ
แปด ปีเลยนะคะแล้วก็
อืมอันนี้ดี
ตัวรับประกันตัวรถกับตัวแบตเตอรี่นะคะ
ครับ
นาน แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น โลเลยค่ะพี่เกตนะคะส่วนเรื่อง
ครับ อืม
Home Charger ที่ใครๆเขาพูดถึงกันว่า
อืม
ไม่ได้แถมให้ แต่ว่าก็มีแพ็กเกจในการซื้อให้ค่ะ
อื
ราคา สองหมื่นห้าพัน
ม
บาทนะคะไม่ได้แค่ตัว
ครับผม
wall box อย่างเดียวนะคะ แต่ได้ไปพร้อมการติดตั้งด้วยนะคะ
อ่าก็ถือว่าค่อนข้างครบเลย
สามารถเอาไปบวกกับราคารถเพิ่มได้ หรือว่าจะชำระแยกก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกค่ะ
อืม เป็น choice ลูกค้าและที่สำคัญคือสามารถออกรถได้ดาวแค่
ใช่ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
standard ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็กี่บาทครับ
ประมาณสามหมื่นสี่ค่ะ
อืมประมาณนั้นนะครับสามสี่เก้าเก้าเลยปะ
นะคะ ใช่ค่ะจำตัวเลขไม่ค่อยได้เหมือนกัน
เออสามห้านะประมาณนั้นก็ถือว่า เป็นอีก choice หนึ่งเลยนะครับบางท่านเขาอาจจะมองไงว่าเอ้ยเอาเงินผ่อนรถมาเติมน้ำมันอะไรนะมาจ่ายค่าไฟสวิตช์กันได้อะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แต่ว่า
ซึ่งลูกค้าตัวสามอ่ะพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จากที่เติมหมื่นหนึ่งเหลือแค่สองพันสามพันบาทนั่นเองนะครับ
ใช่ ก็คือเอาเงินเติมน้ำมันนั่นแหละมาจ่ายค่างวดรถ
ใช่ ใช่ครับ
เนาะ
ที่สำคัญลดมลพิษด้วยนะ
ใน ใช่ค่ะแต่ว่าประหยัดเราไม่ได้ประหยัดแค่
อืม ใช่ครับ
ตัวค่าน้ำมันอย่างเดียวไงคะพี่เกดเราประหยัดค่าเช็คระยะไปด้วยเพราะว่าเช็คระยะสำหรับรถไฟฟ้าของเราเนี่ย
ต้องครับ ครับ
ครั้งแรกอยู่ที่ ห้าพัน โลค่ะครั้งที่สอง
อ่า
สองหมื่นโลนะคะหรือว่า
สองหมื่นหรือหนึ่งปีเลย
ปีหนึ่งก็เข้าเฉลี่ยแล้วเข้าแค่ครั้งเดียว
ยาวๆใช่ครับ
เนาะ
อืมก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับความคุ้มค่าซึ่งเราอาจจะตอบไม่ได้หรอกว่าลูกค้าเหมาะกับรุ่นไหนเหมาะรถไฟฟ้าไหมหรือว่าเป็นรถน้ำมันหรือรถไฮบริดเพราะว่าแต่ละรุ่นก็จะมีข้อดีของเขานะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองหาความต้องการของเองการใช้งานของตัวเราเองนะครับเพื่อที่จะเลือกรถที่ใช่นะครับเลือกเซลล์ที่ชอบนะครับแล้วก็มาจองกันเยอะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ Dolphin นะคะใครยังไม่มั่นใจนะคะสามารถมาทดลองขับได้ค่ะพี่เกตนะคะ
ๆอืม ใช่ครับ มาทดลองขับได้ที่ศูนย์นะครับ
ศูนย์ไหนคะ
เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะแบมนะคะ อยู่ที่ ซี จี นะคะ
ฮะ
สาขารามคำแหงค่ะ ใครสนใจก็ inbox มาได้เลยนะคะ
ใช่ครับใครสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากพวกเราได้นะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะ ยอดจองถล่มทลายมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงใครยังลังเลอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องลังเลค่ะสามารถจองโอนจองเข้ามาได้เลยนะคะ
อืม
จองเราได้
ฮะ
ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
จองแค่ ห้าพัน บาทเองนะครับ
ใช่ค่ะออกรถแค่ สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับเริ่มต้นค่ะ
ต้องรีบแล้ว สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ